ไปครับมื้อนี้ครับ พ้อกันที่สามพรานครับผมหาอยู่หากินคือเราครับ หนุ่มแมนแดนลำปาว มื้อนี้สิพาพี่พาน้องครับไปเบิ่งครับวิธี หาปลาครับ ซื้อ แนว สอนกุ้งไปครับแนวลากลากกุ้งไปครับมื้อนี้ พากันไปลาก เอาปลากับกุ้งน้ำครับ ส่วนพี่ดุสิตสามพรานครับพี่น้อง ไปติดตามน้ำกันครับ ว่าสีหมานหรือบ่หมานครับมื้อนี้ครับผมทีมงานสอกินเกี้ยงมื้อนี้ ไปเบิ่งน้ำกันครับ ว่าวิธีหาปลา เอาแบบใดได้ คุณว่าพี่หมานเอาแนวลากบ่ ลากเอาอย่างเดียว
ไม่สอน ไม่สอนกุ้ง
ถึงแล้วครับ บ้านพี่ดุสิตครับวันนี้ แล้วครับหาปลาครับวันนี้ครับ นี่ครับชมพู่ครับ นี่ก็ เก็บได้แล้วนะครับเนี่ยครับเนี่ย ครับผม ชมพู่
สีแดงอ่ะ
อ่า
เลยไม่เอา ก็มีพี่ใหญ่ นานพี่ใหญ่ พี่ใหญ่จะมาสักทีเขาก็เลยไม่เตรียมไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝนตกลินๆครับผม
สีไหนเอาเท่านั้น
อ่าเนี่ยจานเจมมุดน้ำแล้ว โอ้เซียนเจมวันนี้ก็มา
เอาให้ถ่ายเด็กน้อยดีเด็กน้อยยิ้มหน่อย
อืม เซียนเจมก็มาครับวันนี้
ชูนิ้วสองนิ้วหน่อย ชูนิ้วสองนิ้วหน่อย
แล้วก็เซียนฟุก
เออชูนิ้วสองนิ้วหน่อยเออ
ทีมงานสอกินเกี้ยงกำลังไปครับ
สนุกมากเลยดูคุณดู ร้อยแล้วยืนถ่าย สนุกสนุกเอออยู่ลูก สนุก หมดส่วนอย่างนี้ไม่กบแล้วอันนี้แย่ชูแล้ว
ก็กลัวเขาจะไม่มาผมก็เลยโทรไปขอเอา
สวัสดีครับยังไงเนาะ
เอา
ไปไหนเนาะพี่น้องเอ้ย
หมานบ่หมานบ่
นี่เอาภาพคนภาพให้เราดิ
พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยครับ
พ่อแม่พี่น้อง
เออ
กุ้งกุ้ง
พี่อ๋อเนี่ยเหรออ๋อยูทูบอยู่
เออเดี๋ยวเขา
กุ้งครับกุ้ง
เดี๋ยวเขาไปตัดต่อเอง
ไปไหนพ่อแม่พี่น้อง
เอาดูที่ว่า มากินนะครับ
เออไปขายของมึงเออ
โอ้
เออ
ไปไหน
เอามาเลยโอเคโอเค
ปลาแรดครับปลาแรด
โอเค
ก็เอาก็เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ชื่อมาปล่อยใหม่ เดี๋ยวชื่อมาปล่อยใหม่ ไหนฝนตกนี่สนุกสนานนี่นะ
เดี๋ยวครับ
โอ้
แรดแรดแรด
สวนดุสิตนะครับ
อ่า
หอไม่หอ
มา
เยอะ
มาหาปลาวันนี้ครับบรรยากาศดีมากเลยครับ
เออ
ฝนตกครับผมบรรยากาศฝนตกครับผมวันนี้ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับ น้องครับนี่ครับ น้องเจ้าของสวนครับไหนดูหน้าตาดิ นี่ครับสุดหล่อครับผม นี่เป็นคลองที่สามแล้วครับผม คลองเมื่อกี้คลองที่สองครับโอ้โหปลาแรดล้วนๆครับ หกเจ็ดตัวครับตัวไซส์โลสองโลเลยครับปลาแรดล้วนๆใช่ไหมโฟกนะ มาดูคลองนี้กันครับว่า จะเป็นยังไงครับจะหมานไหม อ่าลากมาก็ได้แล้วครับหนึ่งตัว เมื่อกี้ครับโดด
เกมเกมวิ่งไปไหน
ตัวเริ่มเลยครับเมื่อกี้
เกมไปไหน
สวิงอยู่ไหน
อืม อืม
ปลาแรดครับเมื่อกี้โดดโดดขึ้นครับเนี่ยครับ มาอีกแล้วครับ
นู่นเลย
ฝนตกเพิ่งหยุดครับนี่ครับ
อ้าวลูกอยู่ไหนอะ
มึงไม่ได้เอามาดิ
ชมบรรยากาศล่องสวนไปด้วยครับ
เหนื่อยเหรอเจม
อันนี้เพิ่งสึกออกมานะครับนี่ นี่ครับเพิ่งสึกออกมาครับมาสึกวันแรกก็มาเลยมาโดนเลย
ระวังกระโดดนะแจ็คเข้าไป
มาลุ้นไปด้วยกันครับ
เออเออยกให้
พี่กบเอาเอาเอาไม้แหยกแหยกข้างบนให้ให้มันตรงหน่อยพี่
เขาทำแล้วค่อยพูด โอ้โอ้รักไม่พอเลยนะพี่ดึงเรือไปเลยนะ
ลุ้นกันครับไปด้วยกันครับนี่ครับ
หมดแรงเลยเนี่ย
อุ้ยใหญ่แล้ว
เออเดี๋ยวยกกระตัว
อุ้ยเข้าเข้าเร็ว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 
หลุดทุกคนหลุด
รัดคอมาดิโยกเรือไหมหรอก นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า อุ้ยอุ้ยฟอปุดๆเลยนะ เออ ไอ้เมืองมึงก็ดึงให้มันสุดๆดิ
ดึงสุดแล้ว แรงหมด
รัดคอเร็วๆสิให้ตามเขาทันที่ยกอันนี้อยู่
คลองสองคลองหมดแรงแล้ว
ไป
โอ้โหครับ เนี่ยครับมาลุ้นไปด้วยกันว่าโอ้โหครับตะแจ๊กออกข้างนี้แล้ว
โอ้ยเยอะแล้วแจ็คแจ็คแจ็คข้างข้างแจ็ค
ลงเลย
เนี่ยข้างจะ
แจ็คข้างแจ็คข้าง
อ่า
ข้างข้างโอ้ย
นั่นโอ้ ยโดดขึ้นเรือเลยครับตัวนี้โอ้โหจอเด็ด
ทำเลย
โอ้โหครับ
เรื่องเขาทำเลย
โดดขึ้นเรือเลยครับตัวนี้
เรื่องเขาทำเลย
สุดยอดจริงๆครับ
เรื่องเขาทำเลย เออ
หลุดแล้ว
เฮ้ยมีอยู่เนี่ย
อ้าวโดดลงทำไม
ได้ไหม ลุก
เดี๋ยวเขาทำเลย
ลุ้นไปด้วยกันครับ
นี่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 อุ้ย
ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเขาทำเลย
หลุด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 อุ้ย
ปล่อยมันปล่อยมันไปฝั่งนู้นปล่อยมัน เฮ้ยอยู่ในอยู่ในนี่เยอะ
ติดตะข่ายแล้วติดตะข่ายตัวหนึ่งปานิน
ไอ้เกม
ปานินติดตะข่าย
ไอ้เกมเดินเลยไอ้เกม แล้วโดนโดนน้ำปัดเหรอ
เอาขึ้นเลย พุ่งขึ้นเลย
อะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวอยู่ในนี้สองตัว
หาไปได้หรือเปล่า
เออหลายตัวอยู่หลายตัวอยู่เอาขึ้น
ฮะ
ระวังขาด
เดี๋ยว
ตัวไม้อะไรออกดีๆก่อน เย็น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 
อะไรดักข้างหน้าไม่เจอ
ติดตัวหนึ่งอยู่ในเนี้ย
ปลาตะ
ปลานิลน่ะ
ขาด
เหรอ
เอ้ย
หลุดหลุดไปข้างหน้าแล้ว
กดดิกดดิ
ไม่รู้อะไร
พอเลย
อ๋อตะข่ายลงดังมั้ง
ไม่ไม่ไม่ต้องแล้วพอแล้ว
อะไรพวกนี้
โชว์พี่ดิ ปลานิลไซส์ใหญ่ครับนี่โอ้โห โชว์ให้พี่น้องดูหน่อยดิ
โอ้ใหญ่ได้
เดี๋ยวจะหาว่า เราโม้
บ่ขาดสองโลแล้วนี่
โอ้ถ่ายรูปได้มาจากเอธิโอเปียนะ
เดี๋ยวมารอ
เดี๋ยวครับ วันนี้ไซส์สองโลครับผม สุดยอดยิงครับวันนี้
เนี่ย
พึ่งก็ได้เอาเดี๋ยวกันปลาไว้ก่อน
โอ้ยยัง
ไม่ได้หนูเก็บเองเดี๋ยวหนูเก็บเอง
ไปยังปลาคอหน่อยปลาคอหน่อยไปไปขึ้นเลย
เนี่ยครับ ปลานิล
ปลาคอหน่อยไป
โอ้ทำบุญเป็นด้วยเนาะ
โอ้โหตัวใหญ่อย่างนี้ไปทำอะไรกินนะ นะ
ต้ม
โอ้
เดี๋ยวให้ตาทำให้กิน
เก่งยังนี้
เออ
นึ่ง
เออ
ไปไป
ยังไงมีปลาปลาตัวบางไงอยู่เนี่ยเนี่ยเออเออนะเออเนี่ยใส่ดีกำลังงามนี่
โอ้นี่เขา
แต่ละเม็ด
แต่ละเม็ด
น้ำกระจายเลยครับพี่น้องโอ้โห
ละเม็ด
ปล่อยก็ได้เฮ้ย
ไม่เล็กหรอก
โอ้นี่ก็กุ้งนะเนี่ย
เอากุ้งด้วย
เดี๋ยวกุ้งใส่นี่ก่อนนะฉันเนี่ย
ก็ได้อยู่ได้กินครับวันนี้ครับ
นัดทองมา
นะครับ สามคลองครับพอแล้วครับ มาไหวครับ ได้ปลาเยอะมากครับแล้วก็ เหนื่อยด้วยครับ
เราด้วยครับเอาให้
นี่ครับผมก็ลากไปสองคลองครับเมื่อกี้ ที่เหลือก็ปล่อยให้ทีมงานช่วยกันครับ
ปลาได้ปลากับบ้านตัว
กับบรรยากาศ
ได้ตัวมันเป็นหนึ่งตัวแค่นั้นพอกลับบ้านได้
ริมสวนครับผม ครับ ฝนตกครับวันนี้เพิ่งหยุดเมื่อกี้นี่ครับ
เอาไปขายว่าไงฟิวก๊อฟ
นะครับสามคลองครับ ตอนนี้กำลังขึ้น ขึ้นกันครับวันนี้
สายพอเหลือเก้าคลอง
พอแล้วครับวันนี้เขาบอกทีมงาน
เหลือเก้าคลองยังไม่เอาเลย
นี่ครับผลงานช็อตเด็ดครับ กองเดียวครับนี่ครับโอ้โหดูปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลปลาแรดครับไซส์ นี่ครับกับ เสียกบเขาครับ
ครับผม
มาวันนี้
เดี๋ยวจะช้อนกุ้ง
โอ้โห ครับสุดยอดครับเนี่ย
โอ้
ดีนะแหมขาด
กองเดียวนะครับ
เกือบประมาณ
สวนคุณดุสิตครับ
โอ้สิบโลได้ครับเนี่ยประมาณนี้แหละครับ
สิบโลได้ครับเนี่ยครับ
เสียบอยู่แล้วยี่สิบกว่าแล้ว
แล้วก็อยู่ในตะแกรงก็มีครับผม ยอดเลยครับ ขอบคุณพี่สิทธิ์มากครับวันนี้ที่ให้น้องๆมา เที่ยวบ้านแล้วก็หาปูหาปลา
เจ้าขายเพื่อไปรื้อ ไปรื้อที่นู่นเลยแล้ว
ขอบคุณพี่สิทธิ์มากครับวันนี้
ไว้นี่นะพี่ เอาไว้หากินอยู่นี่
เจ้าจะเจ้า
ลากครับแล้วครับพี่น้องวันนี้ ลาผ้าจากันครับ